สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปส่งท้ายปีของพวกเรานะคะ ปีก่อนเรามีเป็น Q&A ไปแล้วเนาะ ปีนี้เราก็เลยจะทำคลิป
อืม
recap กันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรกันมาบ้าง จะได้พูดคุยกันด้วย มีคนคอมเมนต์เรามาหลายอัน แล้วมีบางอย่างที่เราก็ยังไม่ได้ตอบ เราก็จะมาตอบในคลิปนี้กันอ่ะ
มูดสบายสบายชิวๆนะคะวันนี้
ใช่ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
คำถามแรกนะครับ จากวันแรกที่เปิดช่องจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อายก่อนเลย
อ่ะไอรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นมากๆหนึ่งสองสาม เนี่ยก่อนจะออกจากรถเนี่ยเขาจะมีการเทสลาถูกไหม
ก่อนจะออกรถ
ก่อนจะออก
อายบอกก่อนจะออกจากรถ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พวงมาลัยเขาก็จะประมาณนี้นะคะ มีโลโก้ก็คือรู้สึกว่าเติบโตขึ้นในแง่ของแบบการอยู่ร่วมกับรถยนต์ไฟฟ้าเอางี้ดีกว่า
อือฮึ
เพราะว่าเหมือนแบบว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึงตรงเนี้ยเราก็ขับมาแบบมากมายหลายคันมากขึ้น
อือฮึ
ก็ทำให้จับ feeling หรือว่ารู้สึกอะไรมากขึ้นกว่าเดิม
อันเนี้ยคือในเรื่องของ part รถอะเหมือนกับอาย
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเราโตขึ้นคือใน part ของการทำงาน การจัดระเบียบชีวิต
อ่า
การประสานงาน การต้องตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราโตขึ้นมากเลย พอความรับผิดชอบเราเยอะขึ้น สิ่งที่เราต้องทำมันเยอะขึ้น กลายเป็นว่าโตขึ้นแบบไม่รู้ตัวอยู่ดีเฮ้ย
เออ
ฉันมาถึงจุดที่ฉันแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนต้องโตขึ้นต้องโตขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เลยแบบอ่ะอ๋อโตแล้วเหรอ
ข้อต่อไปนะครับ3คลิปที่ยอดวิวดีที่สุดในช่องคือคลิปไหนบ้างครับ
อ่ะคลิปแรกเลยก็คือเป็นรีวิว Tesla Model 3 สเปคไทย คือเป็นคันของพี่ที่ออฟฟิศแล้วเราก็แบบว่าเอาคันนั้นมารีวิวอะไรอย่างงี้
ใช่ อืม
คือเราจองตั้งแต่วันที่เขาเข้าไทยวันแรกแล้วเปิดให้จองในเว็บวันแรก อันนั้นก็เลยคิดว่าหลายคนน่าจะมาดูเพราะว่าราคาแบบเริ่มต้นของ Tesla แล้วก็เป็นแบบสเปคแบบถูกสุดเลยไม่
เออ
add option อะไรเพิ่มเลยอะถ้าฉันจ่ายเท่านั้นฉันจะได้อะไรบ้าง คิดว่าคนน่าจะอยากรู้อันนั้นด้วย
อืม ใช่ นี่ว่าเพราะว่าเป็นเทคด้วยว่าแบบเฮ้ยถูกสุดได้อะไรบ้าง คิดว่าเราสองคนน่ะ ตรงประเด็นน่ะเออ
ตรงจุด
ตรงจุดเออ
ที่คนอยากรู้
มันก็เลยแบบเออทำให้คลิปนี้ปังหรือเปล่าประมาณนี้
แต่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พี่ชอบมากเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าเรารีวิวได้แบบเข้าถึงอะเพราะว่าเราใช้จริงไง
เออ ใช่ อันนั้นก็ชอบมากเหมือนกัน ก็ไม่แปลกที่คนดูจะเยอะเออ
มันอาจจะมาจาก inner ภายใน
อืม
อ่ะส่วนคลิปที่2นะคะ อันนี้เรานับแค่คลิปยาวเนาะ
เออ
ส่วนคลิปที่2อาจจะเป็นคลิปที่เรา vs Tesla Model 3 กับ
อืม
Tesla Model Y
เออ
อันเนี้ยก็คิดว่าหลายคนอยากรู้เหมือนกัน เพราะบางคนยังสับสนอยู่เลยว่า อันไหนคือ3 อันไหนคือ Y อันไหนคือคันใหญ่ อันไหนคือซีดานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราเอามาเทียบกันแล้วมันเห็นภาพชัดแล้วคันเราอะทำสีมาแบบน่ารักด้วยไง คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดดึงดูดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ เราย่อยง่ายในคอนเทนต์นั้นด้วย เพราะว่าเราแบบเทียบเลยว่ามันต่างกันยังไงอ่ะ
ใช่ ต่างกันตรงไหนไม่ต้องไปหาดูรีวิวแต่ละคันแล้วมาเทียบเอง
เออ ใช่อันนั้นก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าทำนาน <laughs> มานั่งดูว่าแบบเฮ้ย
เราร้อนมาก
เออว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันต่างกันนะจ๊ะตื้อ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 เราก็เล่าเป็น feel ของพวกเราเลยเออ
ใช่เราคิดว่าหลายคนที่อยากได้เทสลาน่าจะลังเลอยู่ด้วยว่า เฮ้ย เอา3หรือ Y ดี อันนี้ก็คือดูคลิปเดียวจบแล้วค่อยไปดูรีวิวแยกอีกทีหนึ่ง
อืม สองคลิปที่ปังก็คือเป็นเกี่ยวกับเทสลาหมดเลย
ไม่ แต่คลิปอันดับที่3ที่ปัง
อืม
อันนี้แหวกแนวก็คือรถตู้ไฟฟ้าของ MG
อืม อื
คือจะบอกว่าอันนั้นเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ปังอ่ะรู้สึกว่าชอบเพราะว่าคือคนเราอ่ะชีวิตประจำวันอ่ะหาโอกาสที่จะได้ขับรถตู้ยากมากนะ
จะได้ขับไหม เออ
แล้วพอเป็นรถตู้ไฟฟ้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราขับรถตู้ได้นะไม่ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบประทับใจมาก
เออ อืม แต่ว่าคลิปนั้นอายไม่ค่อยชอบตัวเองนิดนึงเพราะว่าอายไม่สบายใช่วันนั้นอายไม่สบายถ้าใครย้อนดูคลิปจะรู้สึกว่าเสียงอายมันแบบอู้อู้อี้อี้นิดนึงเพราะว่าวันนั้นไม่สบาย
ทำไมป่วย
สนุกมากการขับขี่ก็ดี
ใช่
นั่งก็ดี
คือจะเห็นว่าวันนั้นอายพูดน้อยปังไม่ได้แย่งซีนนะคือน้องไม่ไหวก็เลยต้องแบบเดี๋ยวฉันพูดเองให้เธอมีหน้าพอ
ใช่ อืม เออ ใช่แต่คือมันเป็นวันเดียวที่จะได้ test ไงทุกคนแล้วเราจะพลาดวันนั้นไปได้ยังไงเราก็เลยต้องสู้ค่ะ
ใช่แล้วพี่ว่าอีกอย่างตอนนั้นเป็นรถตู้ไฟฟ้าคัน
เออ
แรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยเลยแล้วก็คนก็ตื่นเต้นกันอะว่าเฮ้ยรถตู้แล้วราคาเท่านี้แล้วแบบเป็นไฟฟ้าด้วย
ใช่ แล้วเราก็เห็นเขาขายดีด้วยนะในท้องถนนนะเพราะว่านี่ว่ามันก็คุ้มอยู่กับฟังก์ชัน
อืม สวยนะเห็นตามท้องถนนคือสวยเลย
อืม
อยากให้ลองทายดูว่าตั้งแต่เปิดช่องมารถกี่รุ่นที่เรารีวิวไปแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอก43
โอ้โห ไอ้ว่ามัน39ละกันอ่ะเฉลย
เฉลยเฉลยเฉลย
44 รุ่นครับ
เฮ้ย
เอ้ยโห
เราขับมา44รุ่นแล้วเหรอ
เออเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คลิปที่เราถ่ายแค่สั้นเฉยๆก็ไม่นับใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
โอ้
คำถามต่อไปนะครับ ประทับใจคันไหนมากที่สุดเพราะอะไร
อ่าฮะ
ถ้าเอาแบบให้ใช้ชีวิตประจำวันเลยนะยังคงชอบ Tesla Model Y มากที่สุดหลายคนอาจจะแบบไม่ชอบที่มันแข็งไม่ชอบที่มันกระด้างไม่ชอบที่มันนั่งไม่สบายแต่เราเป็นคนขับเราก็เลยชอบเพราะว่าเราชอบรถที่มันแบบอัตราเร่งทันใจพวงมาลัยทันมือ
เออ อืม สำหรับอายโดยรวมไม่คิดถึง budget ไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็คืออยากได้ Audi Q8 อะเจ๊
อือหือ
หนูว่าหนูจำได้แล้วโอเคเดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวหนูพูดเองพอจำได้แล้ว
กำลังแซง
Audi Q8 Sportback e-tron 55 Quattro S Line Black Edition นี่
นี่ เมื่อกี้คล่องอยู่8รอบนะคะ
<laughs> เออรู้สึกว่า feeling ขับคันนั้นอะเข้าไม้เข้ามือพอเราขับเร็วมันก็ยังดูมีความแบบเราเอาอยู่แล้วมันก็มีความมั่นคงรู้สึกแบบปลอดภัยอะเวลาตอนขับเร็วใน
ใช่
Audi แล้วมันรู้สึกแบบเออถ้าได้คันนี้มาขับในทุกๆวันก็คงจะดีจริงๆเออ
สบายสบายแต่จริงๆคันที่ขับสบายอ่ะพี่ก็ชอบ
เออ
Benz EQS
อ่า
คือ EQS อะขับสบายมากแต่รู้สึกว่าถ้าต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันอะคันมันใหญ่ไงแล้วมันก็ค่อยอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่
เออ ใช่ เอาจริงชอบหลายคันเลยนะถ้าสมมติจำแนกเป็นประเภทอะก็คือตอบไม่เหมือนกันสักคันเลยนะ
แบบชอบดีไซน์ข้างนอกคันไหนข้างในคันไหนชอบการขับขี่คันไหนพวงมาลัยอะไรเงี้ยคือแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคันเราชอบเครื่องเสียงอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่
แล้วจริงๆอะถ้าสมมติเป็นรถเล็กอะไรเงี้ย Ora Good Cat BYD Dolphin ก็ขับไม่แย่นะทุกคนขับดีเลยแหละถ้าคันใหญ่เลยอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
BMW iX อันนี้ก็เป็นคันที่พี่ชอบตั้งแต่ครั้งแรกใช่
อ่า เราก็ยังชอบมาตั้งแต่ <laughs> แต่ไหนแต่ไร
หนึ่งสองสามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจคันนี้มากเลยก็คือปุ่มปรับเบาะตอนแรกอะเราหาไม่เจอหาไม่เจอ ไม่เจอแต่ที่ไม่เลือกเป็น the best เพราะว่ามันคันใหญ่มากไงคือ
อืม
เราเป็นคนแบบถ้าเราขับรถคนเดียวอะนี่ว่า model Y กำลังเข้าตัวแต่ถ้า
อืม
สมมติว่าแบบบอกว่าชอบคันไหนคือเป็นปัจเจกมากเลือกไม่ถูกเพราะว่าชอบหลายคันมากแต่ถ้าให้ฟรีก็คือต้องเลือกคันที่แพงที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องไม่ได้ง้ออะไรทั้งสิ้น
คำถามต่อไปนะครับ คลิปไหนที่ผ่านมาสำหรับเราแล้วเราชอบมากที่สุด ภูมิใจกับมันมากที่สุด เลือกมาคนละหนึ่งคลิปครับ คลิปสั้นหนึ่งคลิปยาวหนึ่ง
ตอบเหมือนกันแน่
โอเค นี่ว่าคลิปยาวเหมือนกันก็คือ Ora Good Cat ที่เราไปสิงคโปร์
อืม ใช่
เป็นความงงนิดนึงว่าเฮ้ยตอนแรกยอดวิวไม่ขึ้นขึ้นมาประมาณแบบ 20,000 เนาะแต่เราอยากให้คนดูมากเพราะพี่ดูไปมากกว่า10รอบพี่บอกเลย
ใช่ คือตอนที่ตัดต่อส่งมาปุ๊บใช่ป่ะแบบ เฮ้ย แค่ขึ้นต้นมันก็ดีขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย Amazing มาก คือรู้สึกแบบเนี่ยชอบมากที่ขึ้นแบบเป็นแต่ละจังหวัดที่เราไปหรืออะไรเงี้ย
ใช่ มันเหมือนสะกดจิตอะจังหวะที่อายร้องเพลงแล้วตัดเข้าไปเป็นเพลงจริงๆแล้วก็เฮ้ยไปเดินทะเลอย่างเงี้ย
เออมันเหมือนแบบ เออ ใช่ คิดไปปวดพะวง โหลุงนี้ร้องแบบดีว่าสาวดีกว่า <laughs> หรือว่าตัดต่อจะเอาเข้า
เราลองเล่นเกิน
อันนี้ต้องขอบคุณตัดต่อแสนวิเศษของเรานะคะว่า เฮ้ยตัดมาดีจริง
ทุกคนก็ไปดูกันได้นะคะเป็นคลิปที่เรา proud to present มากเราตั้งใจถ่ายมากตัดต่อก็ตั้งใจตัดมากเหมือนกัน
ๆอืม
คือทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากเป็นคลิปแห่งความทรงจำของพวกเราคือตอนนี้ยอดวิวอะ 40,000 ใช่ปะของฉัน 30,000 ส่วนคลิปสั้นที่พวกเราชอบที่สุดเราสอชอบคลิปไหน
ไอชอบคลิปห้าแยกลาดพร้าว
อ๋อ
<laughs> นี่รู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งมากเป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งแบบว่างงจริงเพราะว่าอะไรตัวเองเป็นคนวนห้าแยกลาดพร้าวนานมากคลิปนี้เกิดขึ้นจากปัญหาของอายแล้วก็คนอื่นเขาก็เป็นนี่นาปัญหานี้ก็เลยรู้สึกว่าชอบคลิปนี้ที่สุดแล้วได้ชอบคลิปไหน
อืม อืม ให้ทาย
โห
ชอบคลิปชาร์จตากฝน
อ๋อ โอ้โหผู้ประกาศข่าวสาวกางเกงโพเอมทุกคนสีเทาเป็นดำแล้วก็เฉดเทาขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยนายก็ชอบ
คือวันนั้นตลกมากเพราะว่าจริงๆอ่ะเรามีต้องถ่ายคลิปอื่นแล้วอยู่ดีๆฝนก็ตกแล้วเราก็เห็นคอมเมนต์คนถามว่าชาร์จรถตอนฝนตกได้ไหมครับ
อืม ตาก เอาละก็เลยกางร่มตากฝนไป
ใช่
ชาร์จเลย
จริงๆคือเราเคยถามพี่ๆวิศวกรของที่ทำสถานีชาร์จแล้วว่าถ้าฝนตกชาร์จได้ไหมแล้วพี่เขาบอกได้เราก็เลยกล้าไปชาร์จ
อืม ใช่
แล้วก็ยังอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้แล้วก็คนไม่ห่วงฉันว่าฉันเปียกเพราะว่าฉันถือร่มอยู่ใช่ปะ
เออ
แล้วคนถามว่าคนถ่ายเปียกไหมครับห่วงน้องอายคือน้องอายอ่ะอยู่ใต้หลังคาค่ะ
เออเออ ใช่ค่ะเพราะว่าปั๊มนั้นมีหลังคานะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอายค่ะ
เป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่า engage ก็คือดีเกินคาด
อืม
คลิปสั้นคลิปไหนที่มียอดวิวดีที่สุดครับ
อืม
มันมีคลิปหนึ่งคนอาจจะยังไม่เห็น EV Girls มีช่องทาง IG ด้วยใช่ไหมผู้ติดตามจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ยอดวิวอยู่ที่9ล้าน2แล้วคือเกินคาดมากเพราะเราลุ้นมากว่าเมื่อไหร่จะ10เมื่อไหร่จะ10อย่างเงี้ย
อืม ใช่
คือเป็นคลิป ASMR ของ Volkswagen ID Buzz
อืม
คือคันนั้นเราก็ไปถ่ายเราก็ชอบนะมันน่ารักเราก็ถ่ายเหมือน ASMR ทุกคันที่เราถ่ายใช่ปะ
ใช่
แต่ว่ามันเกิด worldwide ขึ้นมา
ถูก
มันเริ่มมีคนที่แบบเม้นภาษาอังกฤษแล้วก็เริ่มเอ๊ะอันนี้ภาษาอะไรเริ่มมีเวียดนามเริ่มมีอาหรับตอนนี้คือมีหลายภาษามาก
เออ
worldwide สุดๆ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเม้นอะไรนะเม้นด่าเปล่า
ทุกคนถ้าใครสามารถแบบมีทักษะทางด้านภาษาไปอ่านคอมเมนต์แล้วมาบอกพวกเราหน่อยว่าแต่ละคนที่คอมเมนต์น่ะคอมเมนต์กันว่าอะไรคือ
เขาทิศทางไหน
เขาเขียนคล้ายๆกันด้วยนะแต่เราไม่รู้ว่าคำนั้นแปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้ภาษาอะไรก็เลยแปลไม่ถูก
เออ อืม
แล้วก็ถ้าฝั่ง TikTok อ่ะจะมีคลิปที่ชาร์จรถนี่แหละ
อืม เออ
ยอดวิวประมาณ4.7 ล้านอันนั้นก็คือปังเหมือนกันคุ้มค่าและที่ฉันเปียกมายันกางเกง
อืม
คิดว่าคลิปไหนเป็นคลิปแจ้งเกิดของ EV Girls
คิดว่า ASMR เนี่ยแหละเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่เจอเราแล้วเข้ามาพูดคุยกับเราก็จะบอกว่าเนี่ยจำได้จากคลิป
อืม
ASMR อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอ้ยแล้วก็มีคลิปหนึ่งคือคลิปวอนโวที่คนแบบชอบบอกว่าเฮ้ยเห็นพวกเรามาจากวอนโวอยากได้เลยเนี่ยอะไรอย่างนี้เออเออเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็จะมี 2อันนี้ที่มีคนพูดบ่อยๆนะจริงๆก็หลายคนก็รู้จักจากคลิปอื่น
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงช่องที่ทำ ASMR ที่เคาะรถที่โดนด่าเรื่องเคาะรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่มีคอมเมนต์ด่าแล้วนะคะก็จะมีแต่แบบคนมาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เคาะบ้าง
เออ
<laughs> ก็ถ้ามีคันไหนให้เคาะก็เดี๋ยวจะเคาะให้ค่ะ
มาตอบคำถามจากคนดูกันหน่อยนะครับ สิ่งที่หลายคนสงสัยคือทำไม EV Girls ไม่รีวิวรถไฮบริดบ้าง
อืม
คือจริงๆอ่ะคำว่า EV มันค่อนข้างกว้างเนาะไฮบริดอ่ะ plug-in hybrid พวกเนี้ยก็เป็นรถ
อืม
EV แต่ที่เราเลือกที่จะรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวเพราะเราอ่ะมองภาพของการเป็นความ sustainable ในอนาคตแล้วก็ความ green ที่แท้จริงเราก็เลยเลือกที่จะเป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวแบบล้วนๆเลยมากกว่าอยากให้ภาพมันชัดก่อนตรงนี้แล้วถ้าอนาคตคนมองแล้วว่าภาพเราชัดแล้วก็อาจจะมีมาบ้างก็ได้แต่ทุกวันนี้ขอยืนหยัดที่จะรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า
ใช่ อืม
100% ก่อนละกัน
ใช่
คำถามพิเศษจากทางบ้านที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถเท่าไหร่นะ น้องอายรู้สึกยังไงบ้างครับที่หลายคนคอมเมนต์ว่าหน้าคล้ายดารา
อ่ะ
รู้สึกสวยสิ
เอ้ยเออรู้สึกแบบเฮ้ยก็ดีใจแล้วก็ตกใจเพราะว่าบางคนที่เขาเมนต์กันอ่ะอายก็ยังไม่รู้จักไงอย่างเช่นคุณอุ้มอิสยานะคะทุกคนบอกว่า
มีเยอะมากอ่ะ
มาแบบรีวิวรถเหรอดารารีวิวรถเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้เป็นพี่น้องกับคุณอุ้มอิสยา
แรกๆก็ไม่เชื่อหลังๆบอกหลายคนเริ่มเชื่อแล้ว
เออหลายหลายคนเริ่มเชื่อแล้วเริ่มเข้าไปส่องไอจีคุณอุ้มแล้วแล้วก็เตรียมเป็น reference หนูแหละ
เริ่มแต่งหน้าเหมือน
คือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าปังเปลี่ยนทรงผมบ่อยมาก คิดว่าตัวเองเปลี่ยนมาแล้วกี่ทรงผมกี่สีครับ
เออ
ก็นับไม่ถูกเหมือนกันเนาะแต่ถ้านับแค่ปีนี้ก็คือผมทองใช่ปะ
แต่คือ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะนะปีนี้น้อยกว่า
แล้วก็มา ผมทอง
ปีที่แล้ว
คือปีนี้ตั้งใจจะไว้ผมยาวก็เลยทำสีน้อยเพราะว่าถ้าผมเสียเราต้องตัดตลอดไงอันนี้ก็เลยพยายามให้ผมไม่เสียแต่เสียแหละ
อืม ใครชอบพี่ปังสีอะไรคอมเมนต์ได้นะคะว่าเฮ้ยสีนี้สวยสุดหน้าไบร์ทอ่ะลองเมนต์ดู
แต่ล่าสุดมีคนคอมเมนต์ว่าชอบน้องปังผมทองครับคือตอนผมเดิมแต่ผมทองมันยากอะทุกคนปังอะต้องเติมโคนทุกแบบ2อาทิตย์อะแล้วกลายเป็นว่าถ้าทำไปสักปีหนึ่งนี่ว่าเป็นมะเร็งหนังศีรษะแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนมาทำผมแบบสีธรรมชาติบ้าง
อ่า อืม แต่ไม่ว่าพี่ปังจะทำสีอะไรหนูยังเป็นสีเดิมตลอดไป
คำถามต่อไปนะครับ ปกตินัดกันแต่งตัวบ้างไหม
นัดบ้างไม่นัดบ้างคือถ้าเห็นแบบเนี้ยคือไม่ได้นัดนะแต่ว่าบังเอิญสเวตเตอร์เหมือนกันเพราะวันนี้อากาศหนาวตอนนี้ร้อนแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเป็นรีวิวรถคันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแต่งสีให้เข้ากับรถอะไรเงี้ยเราก็จะนัดกันซึ่งมีคลิปหนึ่งเรานัดกันใส่เสื้อสีขาว
มีบ้าง ใช่ อืม เจ๊ น่าจะเป็นเสื้อขาวกางเกงยีน
อ่ะเสื้อขาวเกงยีนโอเคยังไงเราก็มีเสื้อขาวหลายตัวอยู่แล้ว
เออกางเกงยีนก็มีหลายทรงอ่ะ
ไม่ซ้ำหรอกมาถึงปุ๊บ
คือเสื้อตัวเดียวกันเลยแปดเวอร์ไม่คิดว่าเราจะนัดกันแล้วมันจะแบบเข้าธีมขนาดเนี้ย
เฮ้ย เหมือนกันเลยเสื้อแบบเดียวกันเลยคลิปไอออนค่ะทุกคนแบบเดียวกันเป๊ะ
ตลกดีค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือนัดของจริงถ้าบอกว่าไม่นัดก็แปลว่าหลอกแล้วคือหลังๆมาเราบอกแล้วเจ๊ไอเสื้อขาวตัวนี้นะที่
เออ
จะได้ไม่ซ้ำ
มี detail ละ
คิดว่า1วันใช้ชีวิตอยู่บนรถกี่ชั่วโมงครับ
พี่ว่าไม่ต่ำกว่า6 ถึง 8
6 ถึง 8
ถ้าออกต่างจังหวัดคือมี12อ่ะแต่ถ้านับแบบ everyday ชีวิตประจำวันก็คืออยู่บนรถแทบจะตลอด
อืม ใช่
เลยยกเว้นตอนนอน
อยากฝากอะไรสำหรับคนที่กำลังมองหารถ EV หรือกำลังจะซื้อรถ EV บ้างครับ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือดูไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วลองนึกดูว่าถ้าเราไม่ได้เติมน้ำมันเนาะถ้าเราแบบว่าแวะชาร์จ
เออ อืม
ถนัดไหมถ้าต้องเดินทางไกลหรือบ้านเราสามารถติด charger ได้ไหมคือถ้าบ้านติด charger ได้ชาร์จตอนกลางคืนสบายเลยก็คือชาร์จไว้แล้วก็กลางวันก็ใช้รถได้แบบทุกวัน
ใช่ อืม
แล้วก็พร้อมที่จะ plan ชีวิตการเดินทางหรือเปล่าถ้าสมมติว่าต้องเดินทางไกลอย่างเงี้ยเราต้องมีแผนสำรองนะถ้าที่ชาร์จแรกเต็มเราต้องไปที่ชาร์จ2หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆเลยก็คือมันประหยัดค่าเดินทางมากกว่าอยู่แล้วถ้าเทียบกับน้ำมันเนาะเหนือสิ่งอื่นใด EV แต่ละรุ่นขับได้ไม่เท่ากัน
อืม
เราก็ต้อง manage ดูว่าเราเหมาะกับแบบไหนเราควรจะได้รถที่วิ่งระยะทางเท่าไหร่แต่สำหรับพวกเราอะเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเข้ามาวงการ EV ลองใช้
อืม
EV ไม่ได้เจอปัญหากับการใช้อาจจะมีบ้างที่ไปชาร์จแล้วมีคนจอดอยู่แล้วไม่ได้ออกเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้ฉันไม่น่ามาใช้ EV เลยอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่มี
ใช่ คิดไว้เลยว่าเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงนะแต่พอเราเปลี่ยนมาได้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงขนาดนั้นถ้าใครอยากจะใช้
ใช่
EV อ่ะก็คือต้อง plan ชีวิตตัวเองให้มันดีอ่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ได้อย่างถ้าแบบใครจะซื้อรถ
ใช่ อืม
EV เป็นรถคันแรกอันเนี้ยแล้วถ้าแบบมีบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วจะต้องขับไปเทศกาลอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม
plan ชีวิตมันจะมีที่ชาร์จไหม
ถ้าเราต้องไปแย่งชาร์จกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ก็แบบลองคิดกันยาวๆอืม
ส่วนมากเราจะใช้ออกต่างจังหวัดวันธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
ก็จะไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่าไม่ได้มีใครมาแย่งเราชาร์จแล้วก็คือนอกเหนือจากค่าชาร์จอะพวกค่าซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออะไรอย่างเงี้ยพวกเราเป็นพวกที่ต่อให้เราเติมน้ำมันอะเราซื้อกาแฟกินเราซื้อขนมกินอยู่แล้วเป็นปกติก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นไม่ได้เป็นปัญหาหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากเสียเงินกับค่าน้ำหรือค่าอะไรรถ
ไม่มีปัญหาเลย อืม อืม อืม
EV ทุกรุ่นสามารถชาร์จแล้วนั่งรอในรถได้เปิดแอร์นั่งรอในรถได้เลย
ใช่แล้วก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะทางที่แต่ละแบรนด์เขาบอกมาให้ทุกคนเผื่อไว้เลยว่าอาจจะวิ่งไม่ถึงนี่คือเหมือนแบบการ plan สำรองไว้เลยว่าแบบ
ใช่
เราจะต้องไปถึงปั๊มนี้ก่อนที่แบตเราจะเหลือเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากรู้ละเอียดละเอียดอะไรเงี้ยพวกเบื้องต้นเนาะ
เออ
เราเคยทำคลิปแบบรู้ไว้ก่อนซื้อรถ EV อะไรเงี้ยก็ลองไปดูคลิปมันก็ได้พวกแบบระยะทางแบบไหนควรเป็นยังไงแล้วก็ควรจะรู้อะไรบ้างพวกนั้นเราก็จะพูดละเอียดกว่านี้
อืมอืมอืม
คำถามต่อไปนะครับ อยากบอกอะไรคนดูอยากขอบคุณใครบ้าง
อืม
อันนี้คือถ้าให้ขอบคุณอะน่าจะ30นาที ไม่จบเพราะว่าเยอะมาก
น่าจะต้องขึ้นคลิปใหม่
เพราะว่าคนที่เราต้องขอบคุณเยอะมากนับตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นจนถึงวันนี้
ใช่
แน่ๆเลยก็คือผู้ติดตามของเราทุกคนทั้งที่ติดตามและไม่ติดตามที่ผ่านมาดูหรือว่าแบบบังเอิญมาเจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ทุกคนเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วอ่ะคือเด็กสองคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมาก่อนแล้วอยู่ดีๆก็มารีวิวรถแล้วทุกคนชอบทุกคนแบบให้กำลังใจแบบ
อืม ขอบคุณค่ะ อืม อืม
ช่วยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนเปิดรับเราเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณทั้งทางแบรนด์รถที่บางคันนะทุกคนการที่เราเอามารีวิวอ่ะเขาไม่ได้จ้างนะคือเรายืมรถมารีวิวแล้วเขาก็ให้เราเอ็นดูพวกเราให้พวกเรายืมรถรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์เลยแล้วก็
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วย
อ่า
คือก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเราทำช่องมันก็ต้องแบบมีรายได้หล่อเลี้ยงช่องเลี้ยงทีมงานใช่
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบคุณเลยคือพี่ๆสื่อสายรถทุกคนน่ารักกับพวกเรามากตอนแรกๆพวกเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าคนนี้
ใช่ อืม
เห็นหน้าคุ้นหน้าค่าตาอะไรกันมาหมดแล้วแต่ก็แบบไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วคือแบบเราก็ค่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำพวกเราในเชิงของการอยู่ในวงการนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ถ้าให้เอ่ยชื่อคือเอ่ยไม่หมดเพราะว่าพี่ๆในวงการแทบจะทุกคนเลยอ่ะต้อนรับพวกเราดีมากอบอุ่นมากๆให้คำแนะนำเรื่องรถบางอย่างที่เราไม่รู้อ่ะพี่ๆเขาก็ช่วยเราเนาะหรือว่าแบบ
ใช่ อืม ใช่
connection ต่างๆอ่ะอันนี้ก็คือช่วยเหลือเราเหมือนกันหรืออย่างกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ทุกคนพี่ต้อมไอมดให้เรามา
อืม
ผมบอกว่า ถ้ารางวัลนี้ผมได้ ผมจะให้ EV Girl ครับ EV Girl ทั้งสองคนมาแล้ว
คิดดูดิคือเราต้องขอบคุณทุกคนขนาดไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ปังเต้นโชว์ ไป
Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean.
และที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยก็คือทีมงานของพวกเราเนาะ
อืม
ทั้งโปรดิวเซอร์ของเราเองที่นั่งถามให้เราอยู่ตอนนี้
อืม
ตัดต่อตากล้อง
กราฟิก
กราฟิก AE อันนี้คือสำคัญเลย
เออ
AE
ใช่เพื่อนๆที่ทำงานก็ได้ที่เขาเห็นคลิปของเราแล้วให้
<laughs> ใช่
feedback มาว่าเฮ้ยอันนี้เป็นอย่างนี้นะ
คือทุกคนที่เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆมาให้พวกเราหรือว่าคือรอบๆตัวเราอ่ะมีแต่คนช่วยเหลือเราหมดเลยเรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆคือถ้ามีแค่เราสองคนเราไม่มีทางมาถึงตรงนี้ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่และสุดท้ายที่ต้องขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณตัวเองพี่ปังเราสองคนลืมตัวเอง
ใช่ คือไม่อยากบ่นว่าเหนื่อยแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่
<laughs> เออ ฮาริโหด
คือปังใช้ชีวิตในการทำงานอ่ะ
คุ้ม
90%
ใช่เหมือนกันไอกับพี่ปังแบบจะนอนแล้วไถโทรศัพท์ไป
ใช่
ปุ๊บปุ๊บเจอส่งเจอปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ 90% ทำงานอีก
เออ
5% น่ะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รักนู่นนี่นั่นเนาะอยู่กับเพื่อนส่วนอีก
อืมอืมอืม
5% กิน
อืมขอบคุณจริง
ทุกคนคือเราอ้วนขึ้นตอนเนี้ยเพราะว่า
ๆเออ
เราอ่ะเหนื่อยมากแล้วเราก็เลยอ่ะเฮ้ยอยากให้กำลังใจตัวเองตอนเนี้ยเริ่มเครียดแล้วเพราะว่าให้กำลังใจตัวเองเยอะไปหน่อย
เฮ้ย เออ
คำถามสุดท้ายแล้วครับ เป้าหมายปีหน้าจะมีอะไรบ้างไหม
เป้าหมายปีหน้าน่ะหรอ
แน่ๆเลยก็คือเราอยากพัฒนาคลิปของเราให้ดีขึ้นเนี่ยอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะอาจจะมีทั้งตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ยแต่คือเก็บ
อืม
feedback ตลอดแล้วพยายามจะปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นทั้ง part ของตัวพวกเราเองว่าต้องพูดให้มากขึ้น
อืม
หาความรู้ใส่ตัวให้มากขึ้นพัฒนาตัวเองขับรถให้เก่งขึ้นนี่ก็ว่าจะไปเรียนขับรถเพิ่มกันอยู่เนาะแล้วก็คือพัฒนาในด้านคอนเทนต์ด้วยหัวข้อคอนเทนต์ที่เราจะทำออกมาหรือว่า
ใช่
production ต่างๆมุมภาพการตัดต่อกับอะไรเงี้ยคือทุกอย่างใน
อืม
part ของการทำงานคอนเทนต์หนึ่งอะ
สำหรับปีหน้าถ้าทุกคนจะเห็นก็คือถ้าปีนี้เราโตขึ้นเท่านี้ใช่ปะปีหน้าเราจะต้องโตขึ้นไปอีกทุกคนอาจจะได้เห็นคอนเทนต์อะไรใหม่ๆของพวกเราที่เรามีแผนในหัวแล้วแต่ไม่บอกหรอก
ใช่ คือรอดูกันดีกว่า
เออ
คืออยากให้ทุกคนอะคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากดูคลิปแบบไหนหรือว่าชอบไม่ชอบพวกเราในเวอร์ชั่นไหนเราพร้อมรับฟังทุกข้อคิดเห็นเลย
อืม ใช่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้คนที่ติดตามเราอ่ะก็คือติดตามเราไปอีกไปดูพวกเราไปเรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้แบบใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะก็เอ็นดูพวกเราด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะช่วงนี้ก็คือฝุ่นเยอะด้วยแล้วก็หนาวบ้างร้อนบ้างเป็นทุกวันเลย
อืม อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปังๆนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ที่สำคัญเลยก็คือมีเป้าหมายอะไรอยากให้ทุกคนทำให้สำเร็จเหมือนกันเราก็จะเอาใจช่วยหรือว่ามีอะไรที่พวกเราสามารถช่วยเหลือได้ในด้านของการที่แบบทุกคนจะซื้อรถหรือจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากคอมเมนต์ปรึกษาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยอวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยหน้าตาสวยหล่อกันทุกคนแล้วก็
อืม เออ เออ
อยากได้อะไรขอให้สมหวังขอให้ทำให้สำเร็จแล้วก็สู้ๆนะคะปีหน้าเราก็จะสู้เหมือนกัน
ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อยากถึงแสนซับแล้วอันนี้คือเป้าหมายหลักเลยนะยังไม่ถึงเลย